หลายๆ คนคงเป็นเจ้าของนะครับ iPhone iPad หรือ MacBook นะครับ สังเกตไหมครับว่าพนักงานที่ Apple Store นะครับที่ Genius Bar นั้นนะครับให้บริการอย่างเป็นมิตรและทำให้ท่านประทับใจทุกๆ ครั้งเลย ที่ Apple ครับเขามีนโยบายนะครับมีขั้นตอนนะครับในการดูแลลูกค้าครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนออกจากร้านนะครับด้วย step ง่ายๆครับเรียกว่า Apple นั่นเองครับขึ้นต้นด้วย A P P L E นะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ A แรกครับเรียกว่า approach ครับลูกค้าทุกคนที่เข้าไปนะครับจะรู้สึกได้เลยว่าพนักงานเดินเข้ามาหาทักทายด้วยรอยยิ้มนะครับอันที่2ครับ P นะครับ P แรกก็คือ P prop นะครับก็คือถามไถ่สอบถามความต้องการของลูกค้าที่แท้จริงครับพูดคุยนะครับจนรู้ว่าลูกค้าต้องการสินค้าอะไรกันแน่นะครับต่อมาครับ P ที่ 3 ก็คือ present ครับนำเสนอขายสินค้าครับให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เหมาะสมกับลูกค้าตอบโจทย์ลูกค้าได้ และต่อมาครับ L ครับคือ listen ครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับฟังลูกค้าครับเขามีข้อกังวลอะไรความต้องการอะไรหลังจากที่เรา present ไปแล้วนะครับตอบทุกปัญหาของลูกค้าให้ได้ และสุดท้ายครับ E ครับผม N นะครับก็คือจบการขายนะครับความสำคัญตรงนี้นะครับพอๆกับช่วงแรกครับ first impression last impression สำคัญมากๆนะครับจบอย่างไรให้สวยจบอย่างไรให้ปังให้ลูกค้ารู้สึกดีว่าคราวหน้าจะกลับมาอีก นี่คือ 5 ขั้นตอนนะครับของ APPLE นะครับ Apple ในการดูแลลูกค้าครับตั้งแต่เข้ามาในร้านจนออกจากร้านไปนะครับท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับนโยบายของท่านได้นะครับมาตรฐานการบริการลองนำไปใช้ดูนะครับประยุกต์ดูว่าจะทำยังไงครับให้ลูกค้าเข้ามาและรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร้านนะครับให้ลูกค้ารู้สึกว่าได้รับการบริการที่ดีและประทับใจกลับไปกลับมาเป็นลูกค้าประจำของท่านครับ หากคุณชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับฝากกดติดตาม Learning Hub Thailand ครับและถ้าคิดว่าคลิปนี้มีสาระประโยชน์นะครับฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ